เอ้ยทหารอเมริกา
ตายตายตาย
เยี่ยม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 
โอ้ย
เอ๊ะ Behind the tank behind the tank หยิบมีดมาเลยอ้าย
ไม่โดน
เอ้ยอีกคนหนึ่งอยู่ตรงซากบ้านพังอ่ะ
ปั๊บปั๊บละ
มันส่งปืนใช่เอ่อทางอีสซากบ้านพัง เออตรงหน้าต่าง เฮ้ยคุณโดนคนหนึ่งโดนคนหนึ่งโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
โดนละโดนละ โดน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 
เยี่ยมไอ้ตัวหนึ่งตรงสะพานเอ่อประมาณแปดศูนย์ตำแหน่งแปดสิบแปดสิบ มันนอนชุบเพื่อนอยู่ เห็นไหมครับแปดสิบอ่ะ มันนอนกันเป็นกระจุกตรงนั้นเห็นไหมตรงสะพานอ่ะ
โดนโดนโดน
ไม่มีอีกตัวหนึ่งอยู่
อ่า
ไอ้ตรงป้อมป้อมบังบังเกอร์อ่ะมันอยู่ข้างนอกบังเกอร์ตัวหนึ่งเห็นไหม บัง
โดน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 
อุ้ยขอโทษ อ๋อ เอ้ยนอนอยู่หน้าบังเกอร์นอนอยู่หน้าบังเกอร์เอ่อสามสิบ ไอ้เนินข้างล่างบังเกอร์มันมันคานอยู่เห็นไหม
โดนโดนโดน
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม
โดน
เอออีกตัวหนึ่งรออีกตัวหนึ่งเข้าเข้าจังหวะอู้ผมตาย เดี๋ยวผมดูหลังก่อน
กระสุนเหลือแปดแล้ว
เออตำแหน่งเดิมครับตรงบังเกอร์
โดนโดนโดน
เยี่ยมเยี่ยม เอออีกตัว มันมันสายใช่ไหม
กำลังออกกำลังออก
เออผมมีกล่องกระสุนอยู่นะถ้าหมดก็บอกผม
โดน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  เออกระสุนใกล้หมดแล้ว
เมากับผมได้นะ
โดนโดน นัดสุดท้ายนัดสุดท้าย
North East ห้าสิบ ตัวหนึ่งนอนอยู่นอนอยู่ข้างบนอ่ะ เห็นเปล่าหัวมันเล็งปืนอยู่ North
ตายตายนี่โดนโดนหัวเต็มเต็มแล้ว
เออ เอาตัวข้างหลังก่อนก็ได้ครับใกล้สุดง่ายง่ายกว่า
โดนมาเนี่ย
เยี่ยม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 
โดนโอเค ตาย
ตาย มันมีอีกตัวนึงเออในไงสองตัวเลย
โดนโดน
เดี๋ยวดูดับหนึ่งดับหนึ่งดับหนึ่ง ยิงตัวใส่หน้ากากเยี่ยมเยี่ยม
ดับสองดับสอง สอง
เอ่อตัวหลังกำแพงหนึ่ง
ดับสาม
ตัวนั้นว่าคุณเก็บเหรอเออคุณเก็บคุณเก็บ
เฮ้ยเจอคนวิดแก้ในความโอ้โหผมว่าแล้ว
หนึ่งสองศูนย์มีคนเดินมาคนหนึ่ง
โอเครอรอรอ เจอแล้ว ลงไม่ลงไม่ลง ซ้ายมือเช็คก่อนเช็คก่อน
โอ้ยผมโดนผมโดนปืนสั้นครับ
ตายละตายละ
ผมโดนปืนสั้นโอ้
ล่วงไหม
ไม่ไม่ผมโดนปืนสั้น ระวังนะ
ล่วงล่วงสามล่วงสาม
ตายนะ
แคบแคบแคบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปจุดเรา
เจอละเจอละโอ้โหคุณ
อะ
เพื่อนเราทำจริง ไม่ใช่เพื่อนเรา ตาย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  นี่ไม่ใช่เพื่อนเรานะ
หลังหลังหลัง
โอ้ตายตายโอ้ย
อาเธออาตง
ลงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ยคุณ
เห็นไหมผมปาระเบิด
ตายสองตายสอง
เพลงเอลิก้าเนี่ย